ชวบพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับโจ๊กมิตซูนะครับ จากเพจมิตซูโปรแรงรังสิตนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เดิมนะครับมิตซูกรุงเทพ สองพันเก้า สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมมาให้ดูนี่ครับรุ่นนี้ครับ ปาเจโร่ จี ที Premium นะครับ แต่ว่าจริงๆผมจะมีโปรสำหรับรุ่น ปาเจโร่ จี ที Premium รุ่นพิเศษคือรุ่น Elite นะครับ Edition นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ มีดังต่อไปนี้เลย ฟังดีๆนะครับลูกค้า สำหรับเจ้าตัวปาเจโร่นะครับ ตอนนี้ผมมีแคมเปญพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียงฟังดีๆนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำทุกกรณีนะครับ เฉพาะรถรุ่นนี้ จี ที Premium Elite Edition ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่นะครับ ผมจัดโปรนี้หมด แต่มีรถแค่จำนวนจำกัดนะครับ ช้าอดหมดนะครับ ลูกค้าท่านใดสามารถรีบโทรมาสอบถามหรือจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับ ตามที่เบอร์หรือลิงก์ต่างๆ ที่ผมขึ้นไว้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ